สวัสดีครับ พบกับช่อง หนึ่งร้อยแปด Modify อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เพิ่มความยาวสายให้กับไอตัว ช่องจุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสาย ไม่ยาวมากนะครับ คือบางทีเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ สายที่ยาวออกมานอกรถนะครับ ก็เลยผมจะมาเพิ่มความยาวให้สายตัวนี้นะครับ โดย ผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นปลั๊กสามตาตัวนี้ จะเอาตัวนี้นะครับ มาติดตั้งไว้ที่ตัวปลั๊กสามตาตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะตัดเจ้าตัวปลั๊กไฟ ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ที่จุดบุหรี่ตัวผู้ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อให้เวลาสายยาวเราจะเก็บก็จะง่ายนะครับ ตัวนี้ ความยาวสายก็อยู่ที่ประมาณห้าหลานะครับ ก็ สามารถใช้ได้รอบ รถเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟที่เชื่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายไฟออกก่อน ตอนนี้เราก็ถอดตัว ตัวขั้วปลั๊กตัวเมียออกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผม วางแผนจะติดเจ้าตัวนี้เข้าไปที่ด้านหลังตัวนี้นะครับ โดย เราเจาะรู ตรงนี้นะครับ ผมจะ ร้อยสายออกไปด้านหลังก่อนนะครับ นี้เราก็ได้สายออกมาด้านหลังตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวสายตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอด ตัวนี้ออกนะครับ ทีนี้ถอดออกมาแล้วก็จะเห็นมี ตัวแปลงตัวนี้นะครับที่แปลงจาก สิบสอง โวลต์ออกมาที่ USB พอร์ตนี้เป็น ห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาขั้วตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะตัดออกไปเลยนะครับ นี่แล้วก็จะเอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ ติดตั้งเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรู ตัวนี้นะครับ ยึดเข้าไป เห็นรู ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวเราจะเจาะเพิ่มอีกรูหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาน็อตสกรูตัวนี้ยึดอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ทีนี้เรายึด ตัวนี้เข้ากับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาสายตัวนี้ มาเชื่อมติดกับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอา เส้นสีดำเป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบเราจะเชื่อมที่ตรงจุดนี้ ทีนี้เราก็เชื่อมฝั่ง ที่จุดบุหรี่ตัวเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนะครับ เราก็ทำการประกอบฝาใสกลับคืนนะครับ เราก็ได้ทำการเชื่อมสายฝั่งที่จุดบุหรี่ตัวเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะนำขั้วปลั๊กตัวเมียปิดกลับคืนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเหลือ อ่า ขั้วที่จุดบุหรี่ตัวผู้ เดี๋ยวเราจะทำการปอกสายเพื่อ อ่า ติดตั้งสายเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ วัดสายนะครับ แล้วก็ทำการปอกเพื่อเชื่อมสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการวัดสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อทำการตัดให้พอดีกับปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ทำการปอกสายขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการสวมสายเข้าไปที่ ขั้วจุดบุหรี่นะครับ แล้วเราก็จะทำการเชื่อมเข้าไปแต่ละขั้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมขั้วลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมขั้วบวกต่อนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเชื่อมทั้งสองขั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบอาหัวจุดบุหรี่ตัวผู้เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถเพิ่มความยาวสายให้ ช่องจุดบุหรี่ง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะทำแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ